แฟนกูซ้อมอ่ะ
เอื้อ แค่นี้ก็พอ เออ เฮ้ย
จับเป้า กูรู้กูรู้กูรู้
เฮ้ย
ไอตัวเวนเนี่ยขอแค่กูฆ่ามันได้มึงมึงก็แพ้แล้วเลยเฮ้ย
นี่แหละร่างสุดของกูแล้ว แม่งเขา
ไอ้แพ้อีกแล้ว อะไรคืออย่างนั้นคือหลบได้ไงวะเนี่ยโอ้
กดโอไง
โอ้ ล่ะอะไรกูสาพลิกมาก่อน
ช่วงที่ต่อยยับยับมันกดกดกันแล้วกดโอได้
ไอ้เหี้ยเอ้ยมานากูหมด
สุดแล้วนะ
เนี่ย กูไม่รู้จะกันอย่างนี้ยังไง
รัวแล้วนะ ถ้าถ้าแบบเนี้ยมึงกดสี่เหลี่ยมรัวๆถ้าสมมติมึงกดอันตีเต็มอะแบบเนี้ยคือมันเอาไว้ต่อยรัวๆเว้ย
แม่งแล้วนอนก็ยังจะเตะได้ไอ้ตัวควยนี่
เฮ้ย กูอดแทนท่าเลยแม่งเอ้ยมึงเนี่ย เอาจริงเหรอก็แล้วกัน
โอ้ไม่น่ารอดที่ ทั้งทำประโยชน์เลยดิเหี้ย แม่งกากกันไปแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยเราไม่เหี้ยอะไรได้บ้างวะเนี่ย กูร้อนแล้วกูร้อนแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ย ได้
เอาอะไรอ่ะโอ้โห น่ะกูก็ชกเลยนะไอ้เวร แฟนกูซ้อมอ่ะ
เอื้อ แค่นี้ก็พอ เออ กู พลาดตรงนี้ตลอดเลย
โอ้ อะไรวะไอ้หลังแม่งไม่มีเหี้ยเลย
เอ้ามึงยังอยู่อีกเนี่ย เฮ้ยกูโคตรผิดกูจะสลับกลับร่างทำควยอะไรล่ะเนี่ย กูต้องไปร่างเก่งที่สู้กับตัวเฮียเดี๋ยวกูตายห่าไปดิ ถ้าสมมติมึงกดเอออันติเสร็จปุ๊บอะถ้ามึงมีโอกาสได้ตีอะมึงกดสี่เหลี่ยมย้ำๆเลยจนกว่ามันจะล้ม ไม่มันจะเป็นแบบนี้ อ้าวเฮียแล้ว
ชิบหาย โอ้
ไม่มันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นแบบนี้
แน่นอนดีกูจะได้
บอลกิงกี้ของพวกเรา
เหี้ย
แม่งกว่าจะได้เห็น
แม่งทำให้ตายแม่งก็แรงเวอร์เกินไอสัตว์ กินไปเป็นหลอด
เอาแต่มัน อันติมันแรงอยู่แล้วหลอดกว่า
อีกรอบ ไอ้ถังกูไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะโอ้โห
มึงเปลี่ยนตัวปะล่ะมึงเปลี่ยนตัวปะล่ะเปลี่ยนตัวก่อน
ไม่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 อันนี้ละ
ฮะ ยังไงล่ะ
หนักแท้ไอ้เหี้ย
กูชอบท่าที่แบบต่อยๆอยู่แล้วมันแบบเอาตีนเหยียบหัว มันต่อเนื่องดิ
น่ะ แล้วดูดิ
แล้วโกจิต้าเป็นทุกตัวด้วยนะ
กูแม่งแพ้ไอ้ห่า แม่งมาเหนื่อยเหี้ยอะไรโอ้
เฮ้ยเหนื่อยอะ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 เหนื่อย
กูไม่รู้กูไม่รู้วิธีบล็อกตอนในที่มันเป็นกาดเตะกาดกาดแดงอ่ะ
เหนื่อยอะพี่
ไอ้กาดแตกอ่ะ
มันใช้โลบแต่ถ้า
ก็บอกว่ามันหลบไม่ได้กูพยายามแล้ว
เฮีย ไม่ใช่ละ ก็นั่นแหละมันถ้าแต่ถ้ามึงหลบไม่ได้มันก็โดนเต็มๆไงถ้ามึงใช้กาดมึงใช้กันมึงยังไงกาดก็แตกอยู่ดี ภาคนี้เขาเน้นหลบ เน้นทำจังหวะ
โอ้ไอ้เหี้ย
ทำจังหวะน่ะ
แล้วเปิดมาอย่างนี้จะเอาไอ้เหี้ยอะไรไป
พลังขึ้นเต่าอันตราบิ๊กแบง
พังไอ้สัตว์สองหมื่น
ลูด ลูดทุกหลอด
กูว่าไอ้ตัวอันไหนที่แม่งมีเบ่งงั้นตีได้ตั้งแต่สามเกียรข้างหลังแม่งโกงไอ้เหี้ย
สามหมื่นสาม เรายังไม่เคยแบบดวลพลังกันเลยเนี่ย
มึงดูดิ
แบบพวกพลังขึ้นเต่าพลังขึ้นเต่าอะไรเงี้ย
ไปดงไม่ดูอะไรเหี้ย แต่แล้วดู ทำอย่างนั้นไงวะไอ้ที่มันโดนชกอยู่แล้วแม่งเขาไม่ลุกได้
ก็กดโออ่ะกูกดโอกูแค่กายให้มันตรงจังหวะ
ดูดิแค่มันชกเร็วเกินอ่ะสัตว์เอ้ยทั้งนั่นดูเนี่ยหอกก็หอกมาพร้อมกันใส่ไอ้เวน
เดี๋ยวกูลืมดู เอาแล้วนะ หืม
โอ้ นี่เวน
เฮ้ย
โอ้กูเพิ่งมาเก็ตแล้ว แม่ง
drop kick ไปดิ
กูอ๋อตัวมันใช้อย่างนี้เหรออีกรอบอีกรอบอีกรอบ
ตัวหมายถึงตัวอะไรช้างเหรอ
เออไม่ไม่ตกกันอ่ะกูเพิ่งรู้มันจะปุ๊บออกไป กูซ้อม
ปึ๊กออกไปนี่คืออะไร
กูซ้อมมึงทีไรแม่งโดนขัดทุกที
ปึ๊บนี่คือยังไง
หมายถึงมันเหมือนสตันผลักออกไปอะ
กูก็บอกกดอนาล็อกมึงได้กดไหมล่ะ
อันหลอกอาจ้ำลงไปเหรอ แล้วไม่ไม่แต่กูกูอยากรู้ว่ามันมันเสียอะไรไงกูกูไม่รู้
เออจ้ำลงไปอ่ะ มันก็จะเสียมันจะเสียพวกเกรดหรืออะไรเนี่ยแหละเป็นตัวเลขเนี่ยแหละ
แต่เนี่ยก็กูไม่รู้ว่ามันเป็นอันไหนไง
มันเป็นเกรดไงก็อนาล็อกสามก็คือเกรดนั่นแหละเป็นเป็นพวกการเคาน์เตอร์อ่ะ ใช่ปะวะ มันก็ไม่เสียนี่หว่า แต่ต้องกะให้โดนเปล่าวะ
แม่งไวชิบหาย
เนี่ยตอนนี้กูยังไงกูก็โดนมึงตลอดเลย
ไม่ต้องพูดมึงชนะกูบ่อยกู เฮ้ย แต่ไม่ใช่หรอกไอ้ที่กูที่กูเหนื่อยบ่อยอ่ะเพราะ เพราะ ไอ้ มึงถ้ามึงเตะกาดแตกอ่ะมันจะเสียไอ้ stamina สีทองด้วย
ใช่ไง กูถึงพยายามไม่กันไง
โอ้ยแพ้ได้ไง
เฮ้ยกูเนี่ยแพ้ตรงนี้ตลอดเลยเนี่ย แม่งเลย แม่งเล่นบัฟต่อสู้อย่างเดียวเลยนี่หว่าไอ้เหี้ย อะไรวะ เฮ้ย
เฮ้ยเกินไป
เฮ้ย
จับเบ้า กูรู้กูรู้กูรู้
เฮ้ย
ร่างแดงเหรอ
รู้ด้วยเหรอ
ถ้ากูเห็นท่าบ่อยๆอุ้ยเปลี่ยนอีกแล้วชิบหายโอ้โหเต็มเต็ม
สักทีดิ อะไรวะ
โอ้ย
อืม
เอ้ยรีดเอาไว้โคตรเหี้ยเลย
กูไปแล้วนะเฮ้ย
เอ้าไอ้เหรอโอ้ควายชิบหาย
โหชิบหาย เลยวะ โอ้ย
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย เออ
กู คนอย่างกูก็ไม่ยอมคนเหมือนกันไอ้เจน
แม่งกูไม่รู้จังหวะกดตัวโอว่ะไอ้กำลังกำลังมาลอง
กูก็ไม่รู้มันมัน
แต่กูเล่นกับมึงเนี่ยกูกูไม่เคยกดโอเลยเฮีย
เล่นไปมันจะมันจะมันจะรู้มันจะรู้สึกเองไงแต่มัน แต่มันก็ไม่ได้แบบกูกูไม่ได้คล้องมึงก็เห็นใช่ไหมล่ะกูก็โดนบ่อยๆอ่ะ
มามา
มีบางครั้งน้อยครั้งที่กูจะกดได้อ่ะ
กูเดินเลย
เอาไงอ่ะ
กูเดินกูเดินเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้กูฝึกโกจิต้าก่อน
แม่แต่ตัวนี้ไม่เอาเรื่องกันว่ะไอโกจิต้าเนี่ย
อ่ะงั้นกู แม่งชกมันชกเร็วมากเลยเฮีย
มึงจะลองไหมล่ะ
ไม่ไม่ไม่ กูเอาเป็นโกจิต้านี่ดีกว่า เหลืออีกสอง กูรู้สึกไว้ทั้งไม่โอ
มึงเอาโกจิต้าไปเหรอ
กูเอาโกจิต้าหัวหัวทองหัวทอง
อ๋อไอ้ร่างร่างธรรมดาเหรอร่างโดบี้เหรอ
แมนแมนแมนแล้วแมนแล้วโอ้ย ไอ้ไอ้
อะไร
กดไม่ทัน
มึงมึงเอาตัวเฮียแหละ
จะเนมบ้าเหรอโดนตัดออกไปแล้ว กูกู
เอาใหม่ได้เอาใหม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมา สองตัวก็สองตัววะ
กูก็สองตัวเนี่ย
ตัวอะไรวะเนี่ย
ถ้าสู้เกมก็จะสนุกเอาเรื่องเลยนะ ฮึ
แม่งเล่นมากี่ตาแล้ววะเนี่ยโอ้
ทั้งพลังและความเร็วเกินขีดจำกัด ฉันเอาชนะนายให้ได้ มาเลย เออ เฮ้ย
หลังมือ นี่ไอ้สัตว์กูบอกเลยนะ
เฮ้ย ไปปะวะ
นี่
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย เฮ้ย กู Ultra Instinct เลยเนอะเฮ้ย เฮ้ย กูนั่งตัวตรงแล้ว
นี่
กูทำเหี้ยช้าจังวะ
เอาไว้
เฮ้ย
กว่าจะรู้ละนี่
เฮ้ย
อ๋อโตกูเริ่มรู้กูรู้แล้วโต
เชี่ยอะไรเนี่ย
อยู่ไหนวะ อุ้ยอุ้ยเกินไปเกินไป เปิดมาไม่ดีเลย
เฮ้ย
เกินไปไอ้ โอ้ย
อะไรวะ
โอ้ยยอมเถอะ
เฮ้ยกูหันหลังช้าจังวะ เฮ้ย
เอาละอาบน้ำได้แล้ว
เฮ้ยอ่าพี่อะไรอ่าพี่อะไรไม่ได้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 กูตานี้มันกูยังงงๆอยู่มึงมึงมาเร็วเกินอย่าเจนอย่าเจนอย่ามึงอย่ามาชิ่ง
เอ้ยอะไรไอ้
มันมันงงเกินมันงงเกินไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราดูตานี้เราตานี้ตานี้ตานี้ตาท้ายตาท้าย
โอ้ยกูใส่หูฟังเจ็บหูเลย
มันจะได้เนี่ยแหละจะได้รู้ซึ้ง แม่งมาโดนรัวๆเลยมันไปกันไม่ได้วะ
ไอ้เหี้ยก็แต่ความรู้สึกกูถ้ากูเจอโกจิต้ามึงอะแม่งยิ่งกว่านี้อีกกันไม่ได้เลยสัตว์ชกเร็วชิบหาย
มันมันเกินไปวะ
เอ้ยเปิดมา เปิดมาไม่ดีเลย อุ้ยทำไมกูไม่พักวะ ไอ้เกินไปไอ้ กลับห้อง
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย
กูเริ่มละกูเริ่มละกูเริ่มใช้ตัวโอไปแล้วไอ้เหี้ย นี่
โอ้
นี่ ไปตามเหรอ ตามเหรอ
เฮ้ยกูทำท่าเหี้ยอะไรวะเนี่ย กูแพ้ไง
เอาไปไหน ปัดไป โอ้ยเอ้ยเกินไปเกินไป
กูไม่ยอมหรอกเจน
อะไรของมันวะน่ะ
งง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 
ไอ้มึงยอมกูเลย โอ้ยสนุก อะไรวะน่ะ
ท่าอะไรอะ มึงพลาดแล้วเจน อุ้ยเหี้ย เจนมึงพลาดแล้ว เฮ้ย
โอ้ยชิบหาย โอเค
มันทำไมผิวจังหลบได้ไงวะ มาเจนมา
อื้อ
มาเจนมา มาระเบิดพลังเจน ไปสุดสิวะ เฮ้ย
จับบอส
เฮ้ย เฮ้ย
มากี่ตัวเนี่ยไอ้
สองตัวเท่ามึงนั่นแหละ
อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ยตายห่าแล้ว โอ้แม่งวางเข้ามาหาก็น่าเลยเหรอ
อย่างนี้เลยแหละ
โอ้ตายเลย
มึงเหลืออีกตัวไง
กูจะมาแพ้เขาสปาร์กิ้งไม่ได้โอ้ย
กูไม่ยอมกูไม่ยอม เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ไอ้กูถามก่อนเลือดมึงจะเหลือไปหาห้องไงไอ้สัตว์
ฮะ
ยังไม่เห็นหลอดอยู่เลย
เขาเรียกว่าเฮือกสุดท้ายไอ้เจนใครจะยอมมึง
เว้ย โอ้โห
กูไม่ยอมเลยเรื่องสุดท้ายของพระเอกอะคาคารอต
ได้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  ไอ้ เหี้ยเอ้ยกูรู้งี้กูปล่อยพลังกระจิ๋วกระจิ๋วไปสักดีเวน เยี่ยมันเหี้ยเลย
เหนื่อย เหนื่อย สะใจยิ่งอ่ะแล้วแม่งสู้มันว่ะ
เออโอ้ ยกูนี่ร้อนหมดเลยไอ้เหี้ย